สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้ใดที่มาลงชื่อเอาไว้ แต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมประชุมจริงเนี่ยให้ ถือว่ามาประชุมหรือไม่ ในเรื่องนี้นะครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบัน ในการประชุมสภาไม่ว่าจะเป็นสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสภาเทศบาลสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับในข้อ ยี่สิบห้า วรรค สี่ บัญญัติเอาไว้นะครับว่า สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้ใดที่มาลงชื่อเอาไว้แต่ปรากฏว่าไม่เข้าร่วมประชุมในที่ประชุมสภาท้องถิ่นเขาไม่ให้นับเป็นองค์ประชุมสำหรับการประชุม สภาท้องถิ่นนะครับและให้ถือว่าผู้นั้นเนี่ยขาดประชุมสภาท้องถิ่นถึงแม้จะลงชื่อเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นลงชื่อไว้แต่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมก็ถือว่าขาดประชุมในครั้งนั้นนะครับ